ผม ก็โชว์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าทุกคนชอบโชว์ไหนกันบ้างนะครับ ชอบโชว์ไหนครับ
ชอบโชว์ที่นุนิวร้องเพลงจีนค่ะ
อ๋อเพลงจีน
ตั้งแต่ที่นุนิว cover ครั้งที่ก่อนคนจะรู้จักอะค่ะ
อ๋อผมก็ชอบเหมือนกันครับ ก็คือ นิวร้องได้หลายภาษามาก อะไรนะครับ ชอบเพลงครับผม ครับผม แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน magical สำหรับนิวมากก็คือ ทุกคนอาจจะเห็นนิวในลุคที่แบบเป็นความน่ารักแบบนุ่มนิ่มมูมิใช่ไหมครับ จะบอกว่าความน่ารักเนี่ยมันดังไปถึงแบบนอกโลกเลย ถามพี่คนนี้ดีกว่าว่าชอบโชว์ไหนครับ
รู้จักนุนิวจาก Unbreakable Love แล้วได้ฟังสดๆ รู้สึกดีมาก
แล้วอยากจะชมอะไรนิวบ้างครับ
หมายถึงว่าชมน้อง โอ้โห ติวเตอร์พอมีเวลาสัก7 วัน 7 คืนไหม
ให้10 วิจึ๊บ
เก่งมากๆลูก
มีคนบอกว่าเก่งมากๆเลยนิวได้ยินไหม แล้วทุกคนอยากเห็นรูปอื่นๆบ้างไหมครับนอกจากแบบความน่ารักนุ่มนิ่ม ลุคอะไรนะครับ เฮียนิวใช่ไหมครับ จะบอกว่าลุคเฮียนิวนี่คือเท่มากๆคืออาจจะเห็นได้ไม่บ่อยแต่ถ้า อะไรนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันครับลุคเฮียนิวก็คือเวลาที่เฮียนิวได้เป็นเฮียนิวนี่ก็คือเฮียแต่ละคนคือต้องแบบมีใจสั่นแบบ ต้องหนาวบ้างแหละ อะไรนะ ไม่รู้ <laughs> ก็จะบอกทุกคนว่า ภายใต้ความน่ารักนุ่มนิ่มของนิวก็จะมี ลุคอื่นๆซ่อนอยู่เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นว่าจะเป็นลุคอะไรนะครับ ตะกี้ผม แอบรู้มาว่าแบบพี่ๆเพื่อนๆอยู่แถวนู้นหรือเปล่านะ เดินไปดีกว่า ตรงไหนนะเดินผิดทาง <laughs> จึ๊บอ้าวถูกแล้วเหรอ ขอโทษครับทุกคน ฮะถูกยังครับ ถูกแล้วครับผม สวัสดีครับ จะบอกว่ามีโชว์น่ารักอีกหลายโชว์มาก ทุกคนรอดูได้เลยครับ อ่ะ มีใครอยากพูดอีกไหมครับพี่ๆให้พี่เจมพูดไหม
โนนิว <laughs> เอาจริงๆก็โชว์ที่ผ่านมาจนถึงโชว์เนี้ยคือไม่มีโชว์ไหนที่แบบ เราแบบร้องโอ้โหไม่ได้เลยใช่ไหม
คือโอ้โห ทุกโชว์เลย
ใช่คือเก่งมาก แต่อยากรู้จังว่าโชว์ต่อไปเอ้ยโชว์ต่อไปอ่ะมันจะเป็นโชว์อะไรอ่ะแต่
บอกดีไหมอ่ะ รอนิดนึงแล้วกัน
อ่าจะได้เห็นเฮียนิวปะ จะได้เห็นเฮียนิวไหม
ทุกคนอยากเห็นไหมครับ ผมอยากรู้ว่าระหว่างหนูนิวกับเฮียนิวอยากเห็นโชว์ไหนมากกว่าครับ โห อะไรนะครับ ไหนใครทีมหนูนิวครับ ใครทีมเฮียนิวครับ อ่ะพี่มาร์คอยากพูดใช่ไหมครับเดี๋ยวให้พี่มาร์คพูดให้กำลังใจนิวนิดนึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ โหตื่นเต้นแทนน้องนุนิวมากเลยนะครับผมที่วันนี้มี คนที่รักน้องนุนิวเยอะมากๆนะครับ ก็ขอกำลังใจให้น้องนุนิวนะฮะ เป็นกำลังใจให้น้องนุนิวกันนะครับทุกคน โอเคไหม ไม่ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยเอาจริงว่าผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง มันสะท้อนมากไม่รู้จะฟังใคร ผมตื่นเต้นนานๆทีเพื่อนนานๆทีจะได้ออกมาโอเคครับผมก็สู้ๆนะครับผมพี่เป็นกำลังใจให้ครับนะสู้ๆครับ ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเอาฝั่งใครใครใครเอาทอมมี่ทอมมี่ นี่มีสองคนนี้ด้วยมีสองคนนี้ด้วย
ครับ ไม่สะท้อนจริงด้วย สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนครับ ครับก็ ตื่นเต้นแทนน้องนิวมากๆเลยนะฮะ คือแบบว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องนิวคือแบบยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็อยากให้น้องนิวนะครับทำให้เต็มที่นะไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ น้องนิวเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ สู้ๆนะครับ เลโอไต่ครับ มีอะไรจะแบบอวยพรน้องนิวหน่อยไหมครับ
ครับก็ จริงๆก็ ติดตามน้องนุนิวมานานมาก แล้วก็วันนี้พอได้มาเห็นนุนิวร้องสดจริงๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจจริงๆเหมือนกับตัวเองเป็นหมามีไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ขอให้กำลังใจน้องนุนิวนะครับขอให้โชว์ต่อไป สู้ๆทำเต็มที่นะครับทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้น้องเสมอครับผม
ก็ สู้ๆนะครับน้องนิวเป็นกำลังใจให้อยู่
ผมขอนิดนึงได้ไหมครับ แมสมันหนาหูเลยบิดนิดนึง นะครับ จริงๆผมเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นทั้งป๊าป๊า อาเจ อาอึ้มมาม่ามาหมาคือเป็นทุกอย่างของน้องเขา วันนี้นะครับขอให้น้องนิวทำเต็มที่ น้องนิวร้องเพลงได้หลายภาษามากๆแต่ภาษาหนึ่งที่น้องทำได้ดีที่สุดคือภาษารักครับ เต็มที่นะน้องนิวนะเต็มที่นะ
โอเคครับกลับมาที่ผมเหมือนเดิมนะครับ ครับผมทุกคนได้